ผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ห่างหายกันไป1วันนะครับ เมื่อวานก็ติดภารกิจนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมีเรื่องเศร้านะครับ จะมาบอกนะครับ บอก FC ทุกคนนะครับ ก็คือ หมูจิ๋วนะครับ ติดโรคนะครับ ติดโรค ปศุสัตว์เข้ามาดูเมื่อวันก่อนนะครับ ก็ เป็นเขาบอกว่าเป็นอหิวานะครับอหิวาหมูนะครับ คือแถวเนี้ยติดกันเยอะนะครับ ติดกันเยอะก็คือตายกันเป็น10-20นะครับ บางฟาร์มตายยกเล้าเลยยกฟาร์มเลยก็มีนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ แมสซี่นะครับ แล้วก็เป๊ปซี่โคล่านะครับ ติดเชื้อนะครับ จน มันไม่กินอาหารนะครับ ไม่กินอาหารแล้วก็เป็นมาประมาณทัก 4-5 วันนะครับ ตอนนี้ จากไปแล้วนะครับ ก็ เมื่อวานผมก็ได้ทำการฝังเรียบร้อยนะครับ น่าเสียดายแล้วก็เสียใจครับผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับปศุสัตว์บอกว่าไม่มียารักษานะครับโรคนี้ แต่ว่าจิ๋วหลิวนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ก็คือจิ๋วหลิวเขาอยู่คนละคอกนะครับ ตอนนี้จิ๋วหลิวมาอยู่คอกกระต่ายนะครับ ตั้งแต่ไอ้แมสซี่มันป่วยนะครับแมสซี่มันป่วย ตอนนั้นคือ มันไม่กินอาหารแล้วมันดูผอมนะครับ ผมก็โทรปรึกษาปศุสัตว์นะครับเขาก็บอกว่า โรคนี้มันไม่มียารักษานะครับ มันมากับลมนะครับ แต่ว่า มันจะไม่มาสู่คนนะครับ ผมก็ทำการ รักษาโดยการฉีดนะครับ ฉีดยาให้นะครับ มันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ จนแมสซี่ตายก่อนนะครับแมสซี่เสียก่อนแล้วก็ อีก2ตัวหลังเนี่ยตาย เมื่อวานนี้นะครับ ก็ทำการฝังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้หมูจิ๋วของเราก็เหลือแค่จิ๋วหลิวตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวแต่มันก็ท้องนะครับ เหมือนจะท้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนนี้อยู่คอกกระต่ายครับ คือผมออกมาให้ไกลคอกเดิมของเขานะครับ ไกลคอกเดิมที่ไอ้3ตัวนั่นอยู่นะครับ กลัวว่าจิ๋วหลิวมันจะติดนะครับ ถ้าจิ๋วหลิวติดนี่คือหมดนะครับ ทั้งหมดหมูทั้งหมดคือตายหมดเลยนะครับ แต่จิ๋วหลิวยังอยู่นะครับ ก็ตอนนี้จิ๋วหลิวเขากินได้นะครับ กินได้เดินได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ สุขภาพยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ จิ๋วหลิวนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับกระต่ายกับเต่านะครับ อยู่ในคอกนั้นเพราะว่าคอกนั้นมันเป็นคอกที่เทพื้นนะครับ ก็เลยย้ายมาอยู่นะครับ อยู่ห่างจากตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นคือผมเอา หมูออกปุ๊บ ก็เอามาเอา ยาฆ่าเชื้อนะครับมาฉีดพ่นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะครับ ก็คือไอ้แมสซี่อยู่กับผมมานานมากนะครับ ตั้งแต่ผมทำฟาร์มใหม่ๆนะครับ ประมาณ3 ปีนะครับ อยู่กับผมมานะครับ3 ปี ก็ผมรับแมสซี่กับจิวหลิวมาเดือนนี้ครับ เดือนสิงหาเนี่ยครับ สิงหาของปี61นะครับ ตอนนี้ก็ปี64นะครับ ก็3 ปีนะครับ ก็ เขาก็จากไปแล้วนะครับ3ตัวนะครับ ตัวผู้หมด3ตัวมันอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันมันติดกันนะครับ3ตัวคือตายหมดเลยนะครับ ตอนนี้เหลือแค่จิวหลิวตัวเดียวครับ ผมก็มาแจ้ง FC นะครับ ก็ ทำการฝังไปเรียบร้อยนะครับก็ขุดหลุมก็ลึก เหนื่อยเลยครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับว่าจิวหลิวเขาจะรอดไหมนะครับแล้วก็ เขาจะให้ลูกเราไหมนะครับตอนนี้ผมดูแล้วเขา เหมือนจะท้องนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยกันดูอีกทีนึงนะครับจิวหลิว ก็ วันนี้ก็พามาดูควายนะครับ ดูควายดูวัวนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ไปดูตรงหมูนะครับเพราะว่ามันออกจากบรรยากาศจะเศร้าๆนะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับก็คือวันนี้นะครับเมื่อวานนะครับที่พี่ปศุสัตว์เข้ามาดูนะครับ ผมก็ได้รับคำปรึกษานะครับจากพี่ๆเนี่ยพี่ปศุสัตว์ที่เขามาเขาบอกว่าโรคเนี้ย มันโรคหมูนะครับพูดถึงหมูนะครับโรคหมูเนี่ยมันมาตามลมตามอากาศนะครับบางทีรถ ขนหมูเป็นโรคอย่างเงี้ยครับผ่านมานะครับมันปลิวมานะครับประมาณนั้นนะครับแมลงอย่างเงี้ยครับแต่มันจะไม่มาสู่คนนะครับโรคนี้เขาเรียกว่าโรค อะไรนะลืมไปแล้ว ASF อะไรนี่แหละครับเป็นเขาโรคอหิวาแอฟริกาอะไรเนี่ย ประมาณเนี้ยครับ ก็มันก็เป็นตาม อาการอย่างที่ พี่ปศุสัตว์เขาบอกแล้วก็เขาจะมีเอกสารให้ผมติดเสาไว้ นานแล้วนะครับโรคนี้ ปีที่แล้วเราก็รอดมาแล้วปีนี้ไม่รอดนะครับ คือมันจะ มีอาการไอแห้งๆนะครับอาการไอแห้งๆแล้วก็มีจุดตามตัวเวลาตายแล้วนะครับจุดเลือดนะครับไอ้แมตตี้มันก็เป็นนะครับ ผมมาถ่ายรูปให้ เขาดูอยู่นะครับถ่ายรูปเก็บไว้มันเป็นจุดพอมันตายปุ๊บมันเป็นจุดออกสีม่วงๆนะครับขาหลังอ่อนแรงนะครับมันเดินไม่ค่อยได้นะครับ หลังๆนะก่อนมันจะตายนะครับก็คืออย่างไอ้เป๊ปซี่โคลามันเดินแบบกระเพกกระเพกก็คือขาหลังอ่อนแรงนะครับ ประมาณนี้ตรงตามลักษณะที่เขาเขียนไว้เลยนะครับน่าจะเป็นโรคเนี้ยครับก็ ในตำบลเนี่ยครับในตำบลเนี่ยพี่เขาบอกว่าตำบลนาบะคำเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยโรคเนี้ยมันระบาดนะครับช่วงนี้ครับ คือในบ้านนะครับใน แถวนู้นนะครับตายเป็น10เลยนะครับตายหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอคำปรึกษาจากพี่เขาอีกทีหนึ่งว่าเราควรจะฉีดวัคซีนมีวัคซีนไหมนะครับแต่ยารักษาเนี่ยไม่มีนะครับแต่วัคซีนป้องกันนี่ต้องถามอีกทีนึงนะครับ ก็ <coughs> พี่เข้ามา ผสมเทียมให้นะครับตอนนี้เราผสมเทียมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเอกสารในการผสมเทียมกับหลอดน้ำเชื้อนะครับ ก็ หลังจากที่ผมถ่ายคลิป แม่ ทองกวาวนะครับที่ เป็นเมือกๆนะครับที่เป็นสัตว์นะครับ ก็ผมก็โทรบอกปศุสัตว์เลยนะครับโทรตอนเช้านะครับพี่เข้ามาตอนบ่ายเลยนะครับก็คือไวมากนะครับ <laughs> ก็ ทำการผสมเทียมโดยใช้ซองผสมที่ผมทำไว้นะครับตรงนู้นนะครับ ก็ ผสมแม่ทองกวาวนี่เราใช้ น้ำเชื้อของ บามันแดงนะครับ บามันแดง RAB 100นะครับ ผสมไปพี่เขาใส่ให้2หลอดเลยนะครับ <laughs> 2น้ำเชื้อทองกวาวนะครับ แล้วก็แม่พี่กุลนะครับแม่พี่กุลตัวนี้นี่นะครับใส่กระดิ่งคล้องคอให้ด้วยนะครับเมื่อวานดิ้นมากนะครับซองแตกเลยนะครับ กระโดดข้ามซองนะครับ อันนี้ผสมเป็นโชคนะครับโชค CP นะครับผสมเป็นน้ำเชื้อของโชค CP อีก2ตัวนั้นจับไม่ได้นะครับ <laughs> ชบากับแม่มะลินะครับจับไม่ได้นะครับมันโดดลงน้ำนะครับ <laughs> มันหนีเลยนะครับพอผมจับตัวนี้ได้แล้วก็ผูกเชือกนะครับตัว2ตัวนี้มันแห่เลยนะครับ มันหนีเลยนะครับ <laughs> ก็เลยจะดูว่าถ้ามันเป็นสัตว์อีกนะครับ ก็โทรบอกพี่เขานะครับเดี๋ยวเขาจะมาผสมเทียมให้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลอดน้ำเชื้อนะครับอันนี้เป็นโชค CP นะครับโชค CP ไอ แม่ทองกวาวนี่เป็น บามันแดงนะครับบามันแดงเดี๋ยวรอ ติดตามชมอีก10เดือนนะครับพี่เขาบอกอีก10เดือน เดี๋ยวก็จะให้ลูกนะครับเขาบอกว่าควายนี่11เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู เอกสารนะครับเขามีประวัติด้วยนะครับประวัติการทำประวัติควายวัวนะครับที่ทำการผสมเทียมนะครับพี่เขาให้เขียนแล้วก็ทำไว้นะครับ อีงัวนี่มันซนจริงๆครับดูครับลอดเชือกออกไปแล้วครับ นี่ นี่เลย ไม่ผูกไม่ได้นะครับ มันจะพาเขาออกนะครับ โอ้นั่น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 เดี๋ยว เข้ามา เข้ามาเร็วๆ <laughs> กล้องอาจจะสั่นนะครับผมจะเอามาเข้ามาก่อน เข้าไปแล้วโอ้โหดูครับ <laughs> อันนี้ที่ปกติผมจะมัดนะครับ ไม่ได้ปล่อยอย่างนี้ครับอันนี้คือผมถ้าผมยืนคุมโอ้โดด <laughs> ขึ้นเขา ผมจะยืนถ้าผมไม่ยืนคุมนี่ก็คือผมจะมัดไว้นะครับผูกไว้ปล่อยไม่ได้นะครับวัวนะครับ โดดข้ามไปมั่วเลยนะครับนู่น ต้องตามกลับมาอีกอันนี้มีกระดิ่งคล้องคอนะครับ จะได้รู้ว่าเขาไปไหนนะครับนี่พี่เผือก ยังไม่ค่อยอ้วนนะครับพี่เผือกเนี่ยจับอาบน้ำนานๆทีครับ กำไรนะครับดูครับน้องกำไรครับ เนี่ยตัวโตเลยครับ เราขายแม่อัญชันไปนะครับ อัญชัน ที่ผมบอกว่าผมขายควายออกไป1ตัวก็คือแม่อัญชันนะครับ ขายไป1ตัวขายให้ลุงเขานะครับลุงบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับ เขาเอาไปเลี้ยงต่อนะครับไม่ได้ขายเข้าโรงเชือดนะครับ มันตัวมันเล็กนะครับตัวเล็กตัวนี่ครับใหญ่กว่าไอ้ลูกแปงหน่อยเดียวนะครับเลี้ยงมานานแล้วมันไม่โตนะครับ ตัวที่ไปแลกกับชื่อบัวลอยนะครับ เมื่อก่อนถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆบัวลอยจะเป็นลูกของแม่ชบานะครับมากับ แม่ชบาครับซื้อมา2ตัวนะครับแล้วก็ มาเกิดกับผมก็คือเนี่ยครับ กำไรนะครับกำไรมาเกิดกับผม ซื้อมาได้ประมาณ5เดือนนะครับ <laughs> กำไรเกิดนะครับ น่าจะไม่ถึงนะครับประมาณ3เดือนเนี่ยครับมีกำไรก็เกิดเลยเนี่ยครับตัวใหญ่นะครับ โตไวมากนะครับ ไอ้ลูแปงนะครับเมื่อก่อนตอนมาใหม่ๆตัวเล็กกว่านี้นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว ที่รับมาประมาณเมษาปีที่แล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวนี้ตัวแค่นี้แล้วครับโอ้โหมันก็โตไวนะครับวัวควายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ไอเอกสารที่พี่เขาให้นะครับเดี๋ยววันหลังถ้า แม่ควาย แม่ชบากับ แม่ มะลิมันเป็นสัตว์นะครับแต่อย่างแบบนี้ผมก็งงๆนะครับบางคนก็บอกว่ามันเป็นหมันนะครับเดี๋ยวก็ลองผสมอีกได้ครับลองผสมอีก มันเหมือนมันจะอ้วนนะครับ แต่มันก็ไม่ท้องนะครับ <laughs> ลองดูครับเลี้ยงกันต่อไปครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับ ก็แมสซี่กับลูกๆนะครับ ฝังไว้ตรงนู้นนะครับฝังไว้ล้อมไว้อย่างดีครับล้อมไว้กันหมาไปคุ้ยนะครับ <laughs> ล้อมลวดไว้ลวดช็อตนะครับ ก็ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับก็คือซื้อยามาฉีดนะครับยา พวก ไอ้ขวดสีส้มๆครับ ยาผมซื้อมาฉีดนะครับยากินก็ให้กินนะครับ ก็ หวังว่ามันจะดีขึ้นมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับโรคนี้มันรักษาไม่ได้ครับมันเป็นโรคระบาดของหมูนะครับ เราก็มาอยู่ที่นี่เรารอดมาหลายปีนะครับ2 ปีแล้วครับ ที่อื่นเขาเป็นนะครับ แต่ปีนี้ไม่รอดนะครับไม่รู้ว่ามันมายังไงนะครับเขาบอกว่ามากับคนก็มีนะครับแบบติดมากับคนอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับแบบลมมันพัดมาใส่เราอย่างเงี้ยเราก็มาเล้าหมูอย่างเงี้ยครับ ก็มีส่วนที่เขาบอกนะครับอ๋อ แม่ทองกวาวมัน เมื่อวานก็ผสมเทียมไปแล้วมันยังขึ้นลูกมันอยู่นะครับ <laughs> ยังปีนลูกมันอยู่เลย อันนี้ก็โชคนะครับอันนี้ตั้งชื่อให้มันชื่อไอ้โชคนะครับ นี่เป็นหมาหลงมานะครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อตอน 4-5 วันที่แล้วนะครับ มันโดนเหมือนจะโดน เบื่อมานะครับผมตอกไข่ใส่ให้มันอ้วกออกนะครับน้ำลายฟูปากมาเลยครับ แล้วจากนั้นมันก็ไม่ไปไหนนะครับ <laughs> มันก็อยู่กับผมนะครับอยู่ 4-5 วันดูมัน มาลูกมานี่ โอ้โหจำเป็นเลยต้องเลี้ยงมันอีกครับฉีดวัคซีนเรียบร้อยครับพอดีผมมีวัคซีนเหลือนะครับวัคซีนมี8หลอดนะครับก็ฉีดทั้งหมด7ตัวแล้วก็เหลืออันนึงก็ฉีดให้ไอ้โชคไปแล้วตั้งชื่อมันไอ้โชคบ้านมันน่าจะอยู่แถวเนี้ยครับแต่มันไม่กลับบ้านนะครับมันก็อยู่กับผมนะครับตอนนี้หมาของเรามี8ตัวแล้วครับ รับเลี้ยงทุกอย่างนะครับที่นี่ คือหมาของผมจริงๆเนี่ยตอนแรกๆมีแค่มันนี่กับเต้าหู้เต้าหู้เป็นหมาของน้องสาวผมนะครับนอกนั้นนี่เป็นหมาของเขาหมดนะครับ <laughs> มันหลงมามั่งมาอยู่นี่มั่งนะครับ รับเลี้ยงหมดนะครับ ไอ้โชคเนี่ยมันตามผมไปทุกที่นะครับไอ้พวกนั้นไม่มานะครับวันนี้มันน่าจะไม่เห็นผมเดินมาข้างหลังนะครับพวกไอ้มันนี่พวก เต้าหวยเฉาก๊วยนะครับปกติมันจะตามมานะครับ โชคมานี่เร็วมา นี่เร็ว มา มา โอ้โหโดด มาเร็วมานี่ มันก็ดู เชื่องๆอยู่นะครับ ครับและนี่ก็เป็นใบที่ผสมเทียมนะครับเนี่ยครับก็โชค CPBB นะครับโชคนะครับ SB 100เนี่ยเขาก็เขียนไว้อันนี้วันผสมวันที่24สิงหานะครับกำหนดคลอดก็24กรกฎาคม65นะครับ1ปีนะครับ นี่ครับ อันนี้ของควายครับนี่ของควายอันนี้ของวัวครับ เนี่ยครับ ของวัว อันนี้เป็น RAB นะครับบาร์มันแดง เนี่ยครับ อันนี้กำหนดคลอด เอ้ยอันนี้ชุดน้ำเชื้ออันนี้กำหนดคลอดนะครับ24มิถุนายน65 10 เดือนนะครับ10 เดือน แล้วก็อันนี้เป็นประวัติประจำตัวกระบือนะครับเนี่ยครับเขาให้มานี่เป็นหลอดน้ำเชื้อนะครับเนี่ยครับ เนี่ย เขาเขียนนะครับ PER MC M โชคนะครับ เขาให้เก็บไว้นะครับเขาให้เก็บไว้ นะครับ อันนี้เอาใส่ให้2หลอดเลยนะครับบาร์มันแดงนะครับ นี่เขาให้เก็บไว้ ให้งัวดูว่าเนี่ยพ่อมันอะไรเงี้ยงัวควายดูนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ครับวันนี้ก็พามา ส่งข่าวเรื่องแมสซี่กับลูกๆนะครับ2ตัวนะครับก็เสียไปแล้วนะครับผมก็ทำการฝังเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาแจ้ง ว่าเราผสมเทียมงัวควายแล้วนะครับ2ตัวเดี๋ยวถ้า2ตัวนั้นมันเป็นสัตว์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการผสมอีกทีนึงนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม